หลบให้ตอนพ่อเมา เราจะหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
นี่
โอ้โอ้
อ๋อ
ด่านที่สอง เราต้องตั้งใจเรียนให้ผลการเรียนเราดีจนพ่ออึ้งไปเลย
มีมีความโม้นะคะ
เพราะไม่รู้ว่าพ่อจะด่าอะไรเรา ที่สามช่วยงานบ้านแม่ ดูแลแม่อย่าให้แม่เหนื่อย เอาแค่สามด่านนี้ก็พอ
ขี้โมมากหลอกเด็กมาก
แล้วทีนี้มาว่ากันว่า
ไม่มีใครดูเลยสวัสดีหนึ่ง viewer นะคะ
นายจะผ่านได้สักกี่กี่ด่าน
นี่เต้ยกำลังซ้อมอยู่นะคะ
ซ้อมหรือหลอกเด็กคะ
โอ้นี่แค่ด่านเด็กๆนะ
หลอกเด็กค่ะแต่ว่านี่คือ dialogue ค่ะพี่เต้ยกำลังแบบทำการแสดงหลอกเด็ก
ด่านผู้ใหญ่ยากกว่านี้เยอะ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ จำไว้นะ ชนะในเกมมันไม่เจ๋งเท่ากับในชนะในชีวิตจริงหรอก
ถึงถึง
อันนี้ซ้อมหรือหลอกเด็กคะ
หมด dialogue ยัง
หมดแล้วซ้อมครับ เจอเด็กซ้อมเนี่ยเลือดออกเลย
นี่ป่ะ นี่เด็กซ้อมเหรอ
เออ เจอเด็กซ้อมเลือดออกเลย
แล้วตัวนายเองล่ะจะเอาหน้าอย่างเงี้ยไปทำงานอ่ะแล้วจะไปบอกกับเจ้านายเขาได้ยังไงว่าไปเล่นเกมผ่านด่านไหน แล้วจะไปตอบเจ้านายว่าไปเล่นเกม
ตอนนี้กำลังซ้อม dialogue อยู่นะคะ
ก็
ไปเล่นที่อื่นเลยปะ
เอาเหรอ
ไปเล่นที่อื่นเลย
อะไรนะครับ
พี่อายสวัสดีค่ะน้องอายชื่ออายเหมือนกันเลยนะคะขี้อายเหมือนพี่อายปะพี่อายเป็นคนขี้อายมาก อย่าเอากล้องมาหนูอาย
อาอียะอียะอาอียะอียะ
พี่ต้องพี่ต้อง
อาย
อะไร
อ๋อ
พี่ต้องอยากอะไร อะไรน้องเขาดูอยู่เนี่ยเขากลัวพี่ต้องอะไรจริงๆพี่ต้องไม่น่าดุนะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะบ้างถ่ายทำวันนี้มีแผลอะไรบ้างไหม
วันนี้ไม่มีค่ะแต่วันก่อนมี
วันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
พี่เต้ยเนี่ยมีแต่แผลปลอมค่ะอันเนี้ย
อันนี้ เด็กซ้อมใช่ไหมคะ
เจอเด็กซ้อมครับ
อายตบ
อ้าวอายตบเหรอ
อายตบ
ถ้าหนูตบนั้นเลือดไม่ได้ออกแค่นี้หรอกจริงๆ
เลือดจะออกยังไงหลุดทั้งปากเลยว่างั้น
เต้ยยังไม่ได้ถ่าย
มีใครดูอยู่บ้าง
พี่อายร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ละคร
เอออ่ะเราให้ฟังหน่อยเร็ว
ไหนไหนไหน
เออ
ร้องเลย
เต้ยตลาดกันจุงเบย แปลว่าอะไรอ่ะ
น่ารักกันจังเลยอ่า
เอาละ
มันมีใครทัก
ที่ที่ที่จริงก็ยัง
เต้ยอายน่ารักมากขอบคุณครับ
ดีไม่ดีนะ
เต้ยไอน่ารักสวัสดีค่ะ ใครคะอิจฉาพี่ไอไหมพี่ไอนี่อยู่กับพี่เต้ยดีนะ
แล้วรองเท้าแตะนี่เหรอใส่รองเท้าแตะนี่เหรอ
อากาศเป็นไงบ้างวันนี้อากาศ
ชอบอ่ะเต้ยอายนอกใจเกตอายแป๊บ
อ้าว พี่เกดจะว่าอะไรผมไหมเนี่ย
พี่เกตไม่ว่าหรอก
พี่เกดเข้าใจดี
เดี๋ยวรอดูนะคะซีรีส์นี้ก็มีพี่เกตอยู่ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่าเอ
อ่า
อพูดเอาไว้ก่อนเลย
ไม่ให้เจอ
วันนี้ วันนี้คือเต้ย
ทำไมหูทำไมพูดจัดใจร้ายอ่ะ
ต้องไม่ให้เจอ
นี่เนี่ย
อากาศ อากาศเป็นไงบ้างคะวันนี้
feel like สี่สิบสามองศาไม่มีอะไรจะพูด
แต่เต้ยดูชิลนะ
อากาศหนาวมากเลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ใช่ไหม
ใส่เสื้อหนาวใส่เสื้อหนาว
เลยต้องใส่เสื้อสองชั้น
เต้ยใส่เสื้อสองชั้นเพื่ออะไรคะเกาหลีโอป้างี้
ใช่โอป้า
อืม
ซาฮิโยอย่างเงี้ย
ดูดิ เฉยๆอ่ะหนูชอบอ่ะหนูชอบอ่านเวลาเขาพิมพ์มาแต่สายตาหนูสั้นมากเลยอ่ะ
พิมพ์มาว่าอะไร
เต้นหน่อยพี่เต้ยพี่อาย
ตอนตอนนี้เราอยู่เราอยู่ที่ไหนนะ ไอถนนนี้ชื่อถนนอะไรนะ
นนทบุรี
นนทบุรี
บุรี
ใครช่วยอยู่ใกล้ๆเอาไอติมมาฝากหน่อยครับ
เน่ใช่ใช่บอกเขาไปเลยว่าเราอยู่ที่ไหน เพราะว่าเรา
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
มันคือที่ไหนนะคะกรม
ปักเก็บหรือเปล่าแถวปักเก็บ
กรม
กรมชล
ชลประทาน
กรมชลประทานใช่บอกเลยค่ะบอกเลยอยู่ถึงดึกมากค่ะ
ชลประทาน เราต้องการไอติม
เราต้องการของเย็นๆนะคะต้องการมากๆเลย
เออ หรือหรือพ่อค้าที่ที่เข็นรถอยู่ ช่วยเข้ามาข้างในขาย
ใช่
ใช่
หน่อย
อันนี้เป็นความต้องการของ
ไอติมไผ่ทองครับไอติมไผ่ทองอร่อยมาก
ของผู้จัดนะคะ ผู้จัดต้องการมากเลยค่ะผู้จัดต้องการเลี้ยงไอติมนะคะ ก็เลยใครใครขายไอติมนุ้งเต้ยน้ำลายไหลเหรอรู้ปะ
กันมาเลย
พี่คือใครอ้าวคือใครอะนุ้งเต้ย
คือใครอะครับ ไม่รู้อะครับ ไม่เห็นหน้าเห็นแต่หลัง เห็นหลังอยากเห็นหน้าเห็นหน้าจะหงายหลังหรือเปล่าไม่ใช่หรอก
สวัสดีค่ะ พี่ยังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่นะ
ใช่ที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำ
พี่เต้ยร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยค่ะให้ร้องร้องเพลงให้น้องอายฟังหน่อย
โอ้ยโยนขี้มาเลย
เอางี้ เดี๋ยวมาใหม่
โอ้มาใหม่เหรอ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาพร้อมไอติมเนาะ
ไปแล้ว โอ้ยต้องไปแล้วเหรอ
ต้องไปแล้วว่า จะมีใครเอาไอติมมาให้มั่งไหมอ่ะ
อย่าไปเลย อย่าไปเลย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องบอกเขาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์ตอนกี่โมงแล้วก็ให้เขาดูใช่ไหมแล้วก็ให้เขารอดูเราแล้วเราก็จะแบบตอบคำถามทุกคำถามที่ใครอยากถามอะไรก็ได้
อ่า ครับ
ให้เตรียมคำถาม
ได้
อะไรนะ
อยากถามอะไรให้เตรียมคำถามเนาะ
ใช่ให้เตรียมคำถามเอาไว้นะคะ ร้อนมากละสิสู้ๆกันนะเต้ยน่ารักอ่ะขอบคุณค่ะเขาชมเต้ย
เออ <laughs> ได้ขอบคุณ
เขาชมเต้ย
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
เต้ยเป็นคนขี้อาย
อะไรนะครับ
เต้ยเป็นคนขี้อาย
เต้ยไม่อายหรอกให้เต้ยเต้นทีนะพี่ต้องตอนนั้นอยู่ในคลาส acting อ่ะโห